สวัสดีครับผมโอ้จากปั๊มลม PUMA นะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานรวมถึงการตั้งค่าของหน้าจอ Force Mark II นะครับและ Force Mark II คืออะไรแตกต่างจาก Force ธรรมดาอย่างไร จริงๆแล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยได้มีทำคลิปไว้แล้วไปติดตามดูกันได้นะครับและเดี๋ยวในวันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าปั๊มลม Force Mark II ครับมาดูกันตัวแรกนะครับในหน้าจอของ Force Mark II นะครับของหน้าจอเล็กว่าฟังก์ชันการใช้งานมีอะไรบ้าง ก่อนแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าในหน้าจอเนี่ยก็จะมีปุ่มมาทั้งหมด 4 ปุ่ม ปุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิด ปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่ม S หรือว่า set นะครับ setting ปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่มลูกศรขึ้นและลูกศรลงนะครับซึ่งในลูกศรขึ้นและลงเนี่ยก็จะมีตัวเลข 1 และ 2 ก็จะไปเกี่ยวข้องกับตัวการใช้งานของตัวหัวปั๊ม 1 และ 2 ถัดมาไฟ 3 ดวงที่เห็นนี่ก็จะเป็นไฟ power นะครับไฟ power หมายถึงเรากำลังกดเปิดอยู่ ตอนนี้เครื่องก็เปิด standby อยู่เบอร์ 1 และเบอร์ 2 เนี่ยหมายถึงหัวปั๊มเนี่ย standby พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็อัดลมละมาดูในส่วนของตัวหน้าจอนะครับตัวหน้าจอเองเนี่ยหน้าจอหลักก็จะมีแรงดันที่บอกนะครับ 5.2 5.3 ตรงนี้เนี่ยจะบอกถึงแรงดันภายในถังนะครับว่ามีแรงดันอยู่ที่ประมาณ 5.2 บาร์หรือว่า 5.3 บาร์โดยประมาณนะครับถัดมาด้านล่างนะครับที่เห็นว่าเป็นเลข 0แล้วก็มีต่อท้ายด้วย A นะครับตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นกระแสไฟนะครับที่ตัวเครื่องยังใช้นะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยตัวเครื่องยังไม่ได้ทำงานนะครับก็จึงทำให้ไม่มีกระแสไฟเกิดขึ้นนะครับถัดมานะครับ227 โวลต์นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาในเครื่องพร้อมที่จะทำงาน ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอ Force Mark II เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันในแต่ละปุ่มนะครับว่าทำงานกันยังไงบ้าง โดยปุ่มแรกเลยเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้นะครับและไฟสถานะเนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้เปิดเครื่องอยู่ไฟก็จะขึ้นสีเขียวปุ่ม S ตัวนี้พอเรากดแล้วเนี่ยก็จะขึ้นสถานะที่เราตั้งแรงดันเอาไว้สูงสุดแล้วก็จะมีตัวเลข 8.3A นะครับ 8.3A ตัวนี้หมายถึงกระแสไฟของแต่ละหัวนะครับที่ตัวเครื่องเนี่ยถูก set up เอาไว้รวมถึง 195 โวลต์หรือว่า 195V ตัวนี้หมายถึงความต้องการแรงดันไฟฟ้าเป็นอย่างต่ำในการสตาร์ตตัวของปั๊มลมนั่นเองมาถึงในเรื่องของการ set up ในการใช้งานนะครับตัวปุ่มลูกศรขึ้นและลงตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกการทำงานของหัวปั๊มในแต่ละหัวได้นะครับในกรณีถ้าเกิดว่าเราต้องจำเป็นที่ต้องเลือกใช้หัวปั๊มใดหัวปั๊มหนึ่งเพื่อจะลดในเรื่องของเสียงก็ดีนะครับหรือว่ามีการซ่อมบำรุงอีกหัวหนึ่งเราก็สามารถเลือกหัวปั๊มหรือว่ามอเตอร์เดียวให้ทำงานได้นะครับเพื่อจะลดเสียงหรือว่าลดภาระในการทำงานก็สามารถเลือกใช้งานได้ในส่วนถัดมาสุดท้ายนะครับที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นหน้าจออัจฉริยะนะครับก็เนื่องจากตัวนี้เองเนี่ยสามารถปรับแรงดันได้จากหน้าจอเลยนะครับเพียงแค่กดปุ่มขึ้นลงเราก็จะมีตัวเลขขึ้นมาให้สามารถกดเลือกแรงดันได้ ซึ่งพอแรงดันที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยตัวอย่างเช่นถ้าเราตั้งไว้สูงสุดอยู่ที่ 8 บาร์ตัวปั๊มลมเนี่ยก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่6ถึง8นะครับเพราะฉะนั้นจะมีความห่างของระยะแรงดันเนี่ยอยู่ที่ 2 บาร์นั่นเอง มาดูตัวถัดมานะครับตัวของหน้าจอการทำงานของ Force Mark II ตัวที่อัปเกรดมาซึ่งหน้าจอตัวนี้เองเนี่ยก็จะอยู่ในปั๊มลม Force 120 แล้วก็ Force 160 เรามาดูกันครับว่ามีฟังก์ชันแล้วก็การทำงานอย่างไรบ้างนะครับมาที่ฟังก์ชันตัวแรกนะครับในเรื่องของปุ่มกดนะครับตัวปุ่ม on off เนี่ยก็สามารถกดเปิดปิดได้นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ย เรากดเปิดเครื่องอยู่นะครับแต่แรงดันของถังลมเนี่ยยังเต็มอยู่ที่ 7 บาร์เพราะฉะนั้นตัวเครื่องก็ยังไม่ทำงานนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของค่าพารามิเตอร์ภายในหน้าจอนะครับตัวเลขแรกเนี่ยที่บอกว่า 8.0 บาร์นะครับตัวนี้เนี่ยหมายถึงค่าแรงดันที่ตั้งสูงสุดเอาไว้นะครับในการทำงานของตัวเครื่องซึ่งตัวเครื่องเองเนี่ยจะทำงานอยู่ที่ 8 และก็เริ่มสตาร์ทที่ 6 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าพารามิเตอร์ที่ถูกเซตเอาไว้ที่ 8 เนี่ยปั๊มลมก็จะเริ่มสตาร์ทใหม่ที่ 6 เสมอจะห่างกันอยู่ที่ 2 บาร์นะครับถัดมาที่ขึ้นว่า 7.0 บาร์ตรงนี้เนี่ยตัวนี้เองเนี่ยเป็นแรงดันภายในถังจริงๆนะครับที่มีแรงดันคงอยู่ถัดมาตัวนี้ตัวเลข0นะครับจะเป็นเรื่องของชั่วโมงการทำงานของเครื่องนะครับที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ทำงานครบ 1 ชั่วโมงนะครับตัวเลขก็เลยเป็น 0 แล้วก็ถัดมาที่ 0.0 A ตัวนี้หมายถึงกระแสไฟที่ตัวเครื่องบริโภคอยู่หรือว่าใช้งานอยู่ซึ่งตอนนี้ตัวเครื่องเองเนี่ยยังไม่ได้ทำงานนะครับก็เลยไม่มีกระแสการใช้งานตัวไฟฟ้าเกิดขึ้นและถัดมาสุดท้ายนะครับ 229V ตัวนี้คือแรงดันไฟฟ้านะครับจากแรงจ่ายไฟนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็อยู่ประมาณการใช้งานที่ 220 โวลต์บวกลบเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็พร้อมใช้งานละเดี๋ยวเรามาลองปรับค่าพารามิเตอร์ดูการปรับแรงดันเนี่ยเราสามารถกดลงได้เลย นะครับเราต้องการ maximum อยู่ที่ 7 ตัวอย่างเช่นเราอยู่ที่ 7 นะครับปั๊มลมก็จะเริ่มสตาร์ทที่ 5 บาร์นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดลมออกดู โอเค ตัวนี้เองเนี่ยก็จะสังเกตได้นะครับว่าพอแรงดันถึงที่ 7 บาร์แล้วเนี่ยเครื่องก็จะหยุดการทำงานซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับไอตัวหน้าจอของ Force Mark II เนี่ยได้อัปเกรดในเรื่องของ 3 ข้อดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อดีนะครับในเรื่องของการปรับแรงดันที่อัจฉริยะแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นครับสรุปข้อดีนะครับของตัวหน้าจอ Force Mark II นะครับข้อแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Pressure Sensor แบบดิจิตอลนะครับที่จะทำให้ ค่าของแรงดันเนี่ยได้อย่างละเอียดและแม่นยำนะครับ ซึ่งทำงานควบคู่กับหน้าจอแบบอัจฉริยะ ซึ่งจะสามารถปรับแรงดันได้จากหน้าจอเลย รวมถึงดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ได้จากหน้าจอเลย และสุดท้ายจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นกระแสแอมป์นะครับแล้วก็ตัวแรงดันไฟฟ้าที่เป็นโวลต์ซึ่งก็จะทำให้ผู้ใช้งานและก็ตัวเครื่องเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ใครมีคำถามหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะครับคอมเมนต์มาคุยกันเดี๋ยวผมรอตอบคำถามอยู่ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ